สวัสดีครับ ชมทิวทัศน์ธรรมชาติ ทำนาอ้อย พร้อมกับฝูงนกกระยางขาว ธรรมชาติเราอยู่ร่วมกันได้ เราไม่ทำลายเขา เขาก็อยู่กับเราได้ วันนี้มาทำนาอ้อย พร้อมกับฝูงนกกระยางขาว ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ฝั่งนี้ก็ ทำนาอ้อย เอาก้าอ้อยวางเป็นแถวไว้แล้ว รอปักดำ อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม ฝูงนกกระยางขาว